ใครเคยมีอาการง่วงเหงาหาวนอนในตอนบ่ายบ้างครับบางทีผมก็เป็นตอนบ่ายโมงบางทีก็เป็นตอนบ่ายสองนะฮะไปถามคุณหมอบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าอยากจะนอนกลางวันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดครับ ไทยคำจีนคำ Poadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับทางไทยคำจีนคำ Poadcast นะครับไม่ว่าจะเป็นที่รับฟังอยู่ทาง Apple Podcast หรือว่า YouTube ของเรานะครับ AWAKE Media แล้วก็ Facebook ไทยคำจีนคำครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขนะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะครับที่นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันวันนี้ครับว่ากันด้วยเรื่องของการนอนกลางวันครับเมื่อก่อนนี่ผมมีความเครียดมากเลยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมช่วงบ่ายเราง่วงนะฮะ ร่างกายไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรมานะครับหรือว่า เมื่อคืนนอนมาไม่ดีหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับความง่วงในตอนบ่ายก็มีดีกรีของความง่วงแตกต่างกันไปบางส่วนก็เป็นอาการของอาการเจ็บป่วยหรือว่าสัญญาณที่จะบอกว่าเราป่วยแต่บางส่วนเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ DNA ครับที่ส่งต่อผ่านกันมาตั้งแต่สมัยเมืองจีนนู่นเลยนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่จีนชนชาติเดียวที่ชอบนอนตอนบ่ายหรือว่าชอบง่วงตอนบ่ายแล้วต้องไปพักผ่อนนะฮะอิตาลีนะครับสเปนนะฮะฝรั่งเศสเองนะครับก็มีการนอนตอนบ่ายเช่นเดียวกัน สมัยนึงนะครับผมเคยเดินทางไปที่เมืองแต้จิ๋วนะฮะเมื่อ10กว่าปีก่อนนะครับไปถึงนู่นตอนประมาณบ่ายโมงนะฮะ โอ้โหเงียบเลยนะฮะเหมือนกับชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าไปดูมวยเขาทรายต่อยหรือเปล่านะครับไม่มีใครบนท้องถนนเลยนะครับถนนนี่เงียบกิ๊บเลยนะฮะมีแต่ตึกเปล่าๆนะครับมีแต่บ้านเปล่าๆนะครับก็ได้คำตอบว่าคนจีนนะครับโดยเฉพาะในชนบทนะฮะยังคงติดเรื่องของการนอนกลางวันอยู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แต้จิ๋วเท่านั้นนะครับในเมืองอื่นๆหลายๆเมืองนะครับอย่างวันนี้เราจะมาเล่าในเรื่องของคนไหหลู่นะฮะที่เป็นเกาะที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจีนถิ่นหนึ่งนะฮะที่นิยมในเรื่องของการนอนกลางวันเป็นอย่างมากครับต้องถามเพื่อนๆครับว่าเวลานอนกลางวันหรือว่ามีโอกาสงีบในที่ทำงานนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยอยู่บ้านสบายๆนะฮะใช้เวลาในการนอนช่วงบ่ายนะนอนกลางวันเนี่ยนานแค่ไหนครับสำหรับผมเนี่ยสักประมาณ 15-20 นาทีนะครับก็ตื่นมาสดชื่นแล้วนะฮะเรียกว่ากินข้าวเสร็จนะครับทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเดินย่อยนะฮะแล้วถึงเวลาบ่าย2บ่าย3นะฮะไม่เกินบ่าย3นะฮะก็จะมีอาการเริ่มจะย้อยแล้วนะครับก็ต้องไปหาที่นอนนะครับซึ่งการนอนฟุบกับโต๊ะเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าตื่นมานี่มึนหัวนะฮะแล้วทางคุณหมอของแพทย์แผนจีนนะฮะที่ผมได้ไปปรึกษาที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวนะแถวยศเสเนี่ยท่านได้ให้คำแนะนำไว้นะครับว่าคนเราถ้าง่วงตอนบ่ายนะครับอย่านอนฟุบกับโต๊ะเด็ดขาดเลยนะครับไปหาที่นอนที่เหมาะสมดีๆนะครับเอนหลังหรือว่านอนลงบนเตียงอะไรก็ได้นะครับถ้าท่านสะดวกนะครับแต่ว่าอย่านอนฟุบนะครับและก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า แต่ละท่านมีระยะเวลาในการนอนกลางวันไม่เท่ากันนะครับแต่สำหรับคนไหหลู่นะฮะที่เมืองจีนนะครับวงเล็บที่เมืองจีนนะฮะที่เมืองไทยอาจจะทำการค้าการขายกันอยู่อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเขามีการจับสถิตินะครับว่าโอ้โห ระยะเวลาของการนอนกลางวันนะฮะของคนจีนไหหลำนะฮะยาวนานมากๆครับอาจจะยาวนานที่สุดในเมืองจีนก็ว่าได้โดยใช้เวลานะครับคิดเป็น 1/8 ของเวลาในแต่ละวันนะครับเวลาแต่ละวันหลายๆท่านคงทราบอยู่แล้ว24ชั่วโมงนะครับ 1/8 ก็คือ3ชั่วโมงครับอาจจะเป็นเพราะว่าในสมัยก่อนนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเกาะไหหลำเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะแล้วก็อาชีพคือเรื่องของการเกษตรกรรมแล้วก็การประมงออกไปจับปลานะครับช่วงกลางวันเนี่ยพอร้อนมากๆนะครับให้ออกไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับไม่ได้มีออฟฟิศติดแอร์เหมือนในปัจจุบันนี้นะครับก็เลยนอนมาซะเลยนะครับ 1/8 ก็คือ3ชั่วโมงเต็มๆในตอนบ่ายนะครับที่ชาวไหหลำตั้งแต่โบราณเนี่ยนอนกลางวันเพื่อพักผ่อนนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับได้กลายเป็น DNA นะครับตกทอดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโดยบางบริษัทนะครับในไหหลำและทางตอนใต้ของจีนเนี่ยมีเงื่อนไขในเรื่องของการอนุญาตให้พนักงานนั้นนอนกลางวันนะครับเป็นข้อเสนอหนึ่งในเรื่องของการรับคนเข้าทำงานนะครับถือว่าเป็นสวัสดิการที่แม่มันจะดีอะไรกันขนาดนี้นะครับในเมืองไทยนะครับมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแบบในไหหลำเนี่ยค่อนข้างยากมากๆสำหรับเรื่องของการให้พนักงานนั้นนอนกลางวันซึ่งก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดนั้นเป็นวิถีชีวิตที่ถูกส่งต่อมาจากครั้งอดีตนะครับไม่ได้หมายความว่าคนที่ชอบนอนกลางวันนะครับหรือว่าคนไหหลำนั้นมีความขี้เกียจแต่อย่างใดรวมถึงชาวฝรั่งเศสแล้วก็ชาวสเปนนะฮะที่มีการนอนกลางวันจนเป็นชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพอย่างแยกกันไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าเมื่อร่างกายของเรามีพลังงานที่ถดถอยลงนะครับหลังจากที่ตื่นมาทำงานตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องหยุดเพื่อชาร์จแบตนะฮะเหมือนกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องจักรที่ค่อนข้างร้อนนะฮะก็จำเป็นที่จะต้องพักเครื่องนะครับเพื่อไม่ให้มีความร้อนมากจนเกินไปหรือว่า overheat นะครับร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีนะครับทางคุณหมอจีนนะครับที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวได้เน้นย้ำกับผมไว้อีกเรื่องนึงคือว่าการนอนกลางวันนะครับจะทำมากทำน้อยนะฮะ15 นาที 20 นาทีหรือว่า1ชั่วโมงก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแต่สิ่งสำคัญนะครับอย่าพยายามตื่นนอนหลังบ่าย 3 โมงครับหรือว่า 15 นาฬิกานะครับถ้าตื่นหลังบ่าย 3 โมงนะครับตามหลักนาฬิกาชีวิตของศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่มีการจับสังเกตมาเป็นเวลานับพันปีเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราครับแทนที่จะได้รับประโยชน์นะครับกลับรู้สึกเพลียนะครับแล้วก็จะมึนไปถึงช่วงค่ำเลยนะฮะอันนี้เป็นตามหลักของการสังเกตของภูมิปัญญาจีนมาตั้งแต่โบราณนะครับอย่าตื่นหลังบ่าย 3นะครับถ้าคิดจะนอนครึ่งชั่วโมงนะครับก็ต้องโน้มตัวลงนอนก่อนบ่าย 2 ครึ่งจริงไหมฮะจับเวลากันง่ายๆแบบนี้นะครับการนอนลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ร่างกายนั้นได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะฮะมีผลต่อสิ่งสำคัญเลยนะครับคือหัวใจนะครับหัวใจเนี่ยทำงานตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดจนตายนะครับการนอนกลางวันก็ทำให้หัวใจ ได้พักบ้างในช่วงกลางวันรวมถึงอวัยวะต่างๆก็จะทำงานดีขึ้นนะฮะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็ทำให้พวกเรานะครับเราท่านๆเนี่ยรวมถึงชาวไหหลั่านะฮะมีอายุยืนยาวนะครับโดยคนไหหลั่านะฮะตามสถิติในเมืองจีนเนี่ยถือว่ามีอายุยืนติดลำดับต้นๆของในประเทศจีนเลยนะครับนับง่ายๆนะครับในคนไหหลั่านะฮะ 10,000 คนนะครับจะมีคนที่อายุเกิน100ปีนะฮะโอ้โหเรียกว่าทำลายสถิตินะฮะอยู่มาเกิน1ศตวรรษนะฮะถึง13คนครับ 10,000 คนครับมี13คนนะครับที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่เกิน100ปีขึ้นไปและถ้านับจากประชากรทั้งเกาะนะครับผู้อาวุโสที่มีอายุเกิน100ปีณปัจจุบันนะครับมีมากกว่า 1,300 คนครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับก็ส่วนหนึ่งนะฮะต้องยกเครดิตให้กับการพักผ่อนอย่างเพียงพอการนอนตอนบ่ายรวมถึงสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับแล้วก็อาหารการกินบนเกาะไหหลั่าที่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งตอนนี้ครับเรามีการจัดนะฮะไทยคำจีนคำ on tour นะครับจัดไปกินหรูอยู่สบายที่เกาะไหหลั่าอยู่เป็นประจำนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ082 942 4494 082 942 4494 นะครับผมประวิทย์นะฮะและทีมงานนะครับจะเป็นคนนำทุกท่านไปเที่ยวไหหลั่าไปสัมผัสนะครับว่าไหหลั่านั้นเอื้อต่อการใช้ชีวิตแล้วก็มีอาหารการกินรวมถึงเรื่องของสภาพอากาศนะครับดีจริงไหมนะครับและถ้าใครนะครับอยากจะไปนอนกลางวันที่ไหหลั่าก็เดี๋ยวลองดูนะครับเราไปลองด้วยกันนะครับนอกจากสถิติในปัจจุบันแล้วนะครับทางสาธารณสุขของจีนมีการพยากรณ์นะครับว่าภายในปี 2030 นะฮะภายในปี 2030 หรือไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยอายุเฉลี่ยของชาวไหหลั่านะครับก็จะยาวนานถึง 82 ปีครับคือนำคนทั้งเกาะเนี่ยมาหารกันนะครับอายุจะมากกว่า 82 ปีเรียกว่าเป็นคุณภาพชีวิตแล้วก็เป็นเป้าหมายของคนจีนนะครับอยู่ยาวนะครับก็ต้องอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะครับคือได้นอนกลางวันไปด้วยนั่นเองและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆครับของคุณประโยชน์ของการนอนกลางวันแล้วก็สิ่งมหัศจรรย์นะครับสถิติตัวเลขที่เกิดขึ้นที่เกาะไหหลั่านะครับซึ่งกว่าจะถึงปี 2030 นะครับที่คนอายุเกิน 82 ปีเนี่ยในปี 2025 นะครับพวกเขาก็จะเปิดตัวกลายเป็นท่าเรือการค้าเสรีระดับโลกอย่างเป็นทางการนะครับถือว่าเป็นประตูการค้าเข้าสู่จีนบานใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตกันนะครับจากเกาะที่มีภูมิปัญญานะครับจากเกาะที่มีวิถีชีวิตนะครับก็จะนำเรื่องของการค้าการขายรวมถึงพื้นที่เกษตรสีเขียวเนี่ยเข้าไปไว้ที่ไหหลั่าเป็นห้องทดลองสีเขียวขนาดใหญ่ของจีนด้วยและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเนื้อหาสาระดีๆนะครับของไทยคำจีนคำ Poadcast นะครับที่ทางผมนะครับประวิทย์แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการรวบรวมข้อมูลนะครับอาจจะมีบางส่วนนะครับบกพร่องไปบ้างนะครับไม่สมบูรณ์บ้างก็ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับช่วยให้อภัยพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ติชมกันเข้ามาได้นะครับรวมถึงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับเราพร้อมที่จะอยู่เป็นเพื่อนกับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการฟังเสียงนะฮะหรือว่า เห็นหน้ากันแบบนี้นะครับถือว่าเรานั้นมีวาสนาต่อกันสำหรับวันนี้นะครับไทยคำจีนคำ Podcast กับผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขก็ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube ของเรานะครับ AWAKE Media รวมถึงเพจ Facebook ไทยคำจีนคำนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ Apple Podcast สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตามเสียงด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับขอไปนอนกลางวันก่อนนะครับสวัสดีครับ ไทยคำจีนคำ Podcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร